เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าของเจ๋งๆ รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน หรือตึกสูงๆเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง แล้วเบื้องหลังนวัตกรรมสุดล้ำพวกนี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะ วันนี้เราจะมาไขความลับนั้นด้วยกันครับ เราจะมาเปิดกล่องเครื่องมือของนักสร้าง เพื่อทำความเข้าใจหัวใจสำคัญของการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้กันเลย ดูแขนกลสุดไฮเทคในภาพนี้สิครับ โห เท่มากเลยใช่ไหม เบื้องหลังเทคโนโลยีที่น่าทึ่งขนาดนี้เนี่ย มันมีส่วนประกอบพื้นฐานอะไรบ้าง ที่เปลี่ยนจินตนาการให้กลายเป็นของจริงขึ้นมาได้ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ไม่ว่าสิ่งประดิษฐ์นั้นจะซับซ้อนหรือยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่เชื่อไหมครับว่าจุดกำเนิดของทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยนะ มาจากปัจจัยพื้นฐานแค่ 2 อย่างเท่านั้นเองครับ และ 2 สิ่งที่ว่านั่นก็คือ วัสดุที่เหมาะสม และเครื่องมือที่ใช่นั่นเองครับผม แค่นี้เลย 2 อย่างนี้คือหัวใจสำคัญของการสร้างสรรค์ทุกชิ้นงานเลยก็ว่าได้ เอาล่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนประกอบแรกกันก่อนเลย ซึ่งมันก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นก็คือวัสดุครับ จะบอกว่าการเลือกใช้วัสดุให้ถูกต้องเนี่ยคือด่านแรกที่สำคัญที่สุดสำหรับนักออกแบบหรือวิศวกรเลยนะครับ เพราะมันคือการวางรากฐานของชิ้นงานเลย ถ้าเลือกถูกก็เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกถูกนั่นนะครับ วัสดุทั้งหมดบนโลกใบนี้นะครับ จริงๆ แล้วเราสามารถแบ่งมันออกเป็น 2 ตระกูลใหญ่ ๆ ได้เลย ซึ่งเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานั่นเอง ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดๆ ของวัสดุ 2 กลุ่มนี้ก็คือ โลหะเนี่ยมันจะนำไฟฟ้าและความร้อนได้ดี มีความเหนียวคือสามารถดัดให้เป็นรูปต่างๆ ได้ ในขณะที่อโลหะส่วนใหญ่เลยนะ จะเป็นฉนวน แล้วก็จะมีความเปราะบางกว่าครับ ถ้าพูดถึงโลหะให้นึกถึงวัสดุที่ได้จากการเอาแร่ธาตุมาถลุงครับ ด้วยความแข็งแกร่งและความทนทานสุดๆ ของมันเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นรากฐานสำคัญของงานโครงสร้างใหญ่ๆ อย่างเช่น ตึกหรือว่าสะพานนั่นเอง และในโลกของโลหะเนี่ยนะครับ เรายังแบ่งย่อยได้อีกเป็น 2 กลุ่มหลักๆ เลยนะ โดยดูง่ายๆ เลยครับว่า มีส่วนประกอบของเหล็กอยู่หรือเปล่า ถ้ามีเราก็จะเรียกว่าโลหะประเภทเหล็ก แต่ถ้าไม่มีก็จะเรียกว่าโลหะนอกกลุ่มเหล็กครับผม โอ้โห แล้วนี่คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนมากๆ เลยครับ ด้านหนึ่งคือโลหะประเภทเหล็กที่ดูแข็งแกร่งทนทาน เหมาะกับงานโครงสร้างหนักๆ เลยครับ กับอีกด้านหนึ่งคือโลหะนอกกลุ่มเหล็กที่ดูสวยงาม ไม่เป็นสนิมง่าย ซึ่งเอาไปใช้งานได้หลากหลายกว่าเยอะเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งกันบ้าง นั่นก็คืออโลหะ ซึ่งเป็นวัสดุที่แทบจะตรงกันข้ามกับโลหะเลย โดยเฉพาะเรื่องการนำไฟฟ้าและความร้อน บทบาทสำคัญของมันก็เลยมักจะเป็นเรื่องของฉนวนซะเป็นส่วนใหญ่ครับ อโลหะก็มีที่มา 2 แบบเหมือนกันครับ แบบแรกก็คือมาจากธรรมชาติโดยตรงเลย อย่างเช่น ไม้ ยาง หรือผ้าฝ้าย ส่วนอีกแบบก็คือนักวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมา หรือที่เราเรียกกันว่า วัสดุสังเคราะห์ ซึ่งก็คือพวกพลาสติกทั้งหลายนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆ แล้วเราเจอวัสดุเหล่านี้ในชีวิตประจำวันกันตลอดเวลาเลยนะ ตั้งแต่เขียงไม้ที่มาจากธรรมชาติ ไปจนถึงถุงพลาสติกที่เป็นวัสดุสังเคราะห์ โอเค เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าอะไรคือส่วนประกอบพื้นฐานคำถามต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะ เราจะเปลี่ยนวัตถุดิบพวกนี้ให้กลายเป็นชิ้นงานขึ้นมาได้ยังไง และคำตอบก็คือ นี่เลยครับ เครื่องมือและเครื่องกล นี่แหละครับ คือสิ่งที่จะเปลี่ยนวัสดุให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปได้ เราไปดูกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไง ทั้งสองอย่างเนี้ยมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ลองจำง่ายๆแบบนี้เลยนะ เครื่องกลเนี่ยมีไว้ผ่อนแรงทำให้งานหนักๆกลายเป็นงานเบาๆ ส่วนเครื่องมือมีไว้เพิ่มประสิทธิภาพครับทำให้งานออกมาดีขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็รวดเร็วขึ้น นี่คือเหล่าเครื่องกลพื้นฐานสุดคลาสสิกเลยครับ ที่มนุษย์เราใช้กันมานานมากแล้ว อย่างเช่น คานงัดที่ช่วยให้เรายกของหนักได้ง่ายขึ้น หรือรอกที่ช่วยดึงของขึ้นที่สูงนั่นเองครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นมาอีก เราสามารถจัดหมวดหมู่เครื่องมือต่างๆ ได้ตามหน้าที่หลัก 4 อย่างของมันครับ ก็คือเอาไว้วัด เอาไว้ยึดติด เอาไว้ตัด แล้วก็เอาไว้เจาะครับ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าอุปกรณ์ง่ายๆ บ้านๆ เหล่านี้ คือพลังที่อยู่ในมือของมนุษย์เรา ที่ใช้สร้างสรรค์อารยธรรมและสิ่งต่างๆ นับไม่ถ้วนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปหัวใจสำคัญกันว่าทำไมการเลือกให้เป็นถึงได้สำคัญที่สุด ดังนั้นนะครับ หัวใจสำคัญของการสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การมีวัสดุที่ดีที่สุด หรือเครื่องมือที่แพงที่สุดเลย แต่มันอยู่ที่การจับคู่ครับ การจับคู่วัสดุและเครื่องมือให้เหมาะสมกับงานที่เราต้องการจะทำต่างหาก และตอนนี้เมื่อเรามีความรู้ทั้งเรื่องวัสดุและเครื่องมืออยู่ในมือแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดจึงไม่ใช่จะสร้างได้อย่างไรอีกต่อไป แต่เป็นเราจะสร้างอะไรต่างหากล่ะครับ